รีวิว kamenridergavv เนื้อหาในคลิปอาจจะมีการสปอยเล็กน้อยนะครับ ใครไม่อยากฟังสปอยไปคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ มาเริ่มรีวิวที่ตัวละครตัวพระเอกก่อนโชมะนะฮะ โชมะเนี่ยสำหรับตัวผมนะ ผมว่าปมมันก็ดูดีดูใช้ได้แม่ตุยอะไรเงี้ย แล้วก็ตุยเพราะว่าพี่น้องตัวเองทำด้วย แล้วก็พี่น้องก็ก่อกบฏอะไรอีกก็ว่าไปนะฮะ ผมว่ามันน่าจะขยี้ได้กว่านี้นะแบบแม่ตุยเลยนะเว้ยแม่งน่าจะแบบ อะไรอ่ะ มันแค้นได้กว่านี้แล้วแม่งไม่แค้นแทบจะไม่แค้นพวกพี่แม่งเลยดีกว่า เหมือนแบบอยากอยู่ใครอยู่มันมากกว่า ไม่พยายามที่จะแก้แค้นเลยนะฮะผมว่าเสียดายนะครับ ตัวนิสัยของพระเอกก็กลางๆนะ ผมว่า สามตัวหลักอ่ะ ก็พระเอกเนี่ยก็คือไม่ได้เด่นกว่าใครเลย ก็ผมว่ามันก็ชิวๆอ่ะมันก็ลื่นๆไหลๆดูได้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมเสียดายที่พระเอกเนี่ยไม่มีร่างกลานิวนะ เพราะว่ามันเป็นลูกครึ่งกลานิวอ่ะมันต้องมีสักหน่อยดิวะแบบแปลงร่างมาให้ดูอะไรเงี้ย หรือว่ามันมีดูมูฟวี่ไหนไหมที่พระเอกอะแปลงร่างอะผมว่าไม่มีนะไม่มีนะร่างกลานิวของพระเอกอะขนาดมาสค์ไรเดอร์คิบะเนี่ยยังมีร่างปีศาจเลยนะร่างแฟมไกอาที่มันเป็นแบบนกอะอันนั้นมันก็แบบยังพอเป็นร่างปีศาจได้หรือว่าเป็นอนาเธอร์ไรเดอร์เนี่ยแม่งโคอันนี้คือแฟมไกอาเลยอนาเธอร์คิบะแต่ข้อดีของเรื่องนี้บอกเลยว่าคุณโซจิกะนะครับน่ารักมาก ต่อไปครับฮันตี้นะครับคาเมนไรเดอร์วาเลนตัวนี้นะก็จะมีปมเรื่องแม่นะครับที่โดนกลานิวหมาป่า นะครับคิวไปแล้วก็หลังๆก็จะมีปมเรื่องอาจารย์นะฮะตอนท้ายนะหรือว่าตอนที่เจอกับไอ้กลานิวหมาป่าแล้วอะแม่งก็เหมือนจะดีนะเหมือนจะดีเพราะว่าไอ้กลานิวหมาป่ามันกลับใจไงแล้วก็แบบฉันจะเป็นคนดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้เก็บที่หลังพอถึงเวลาจริงๆตัววาเลนตัวฮันตี้เนี่ยก็ไม่เก็บนะก็ปล่อยไปแต่ก็ไปโดน <laughs> พี่น้องตระกูลสตาร์บัคนะฮะเอ้ยสโตบัคนะคิวไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ซึ้งนะผมว่าไม่ก็เฉยๆอะสำหรับตัวฮันตี้แต่ว่ามันตลกดีนะฮะมันจะ โชมากับฮันตี้อ่ะสองคนนี้มันจะชอบจิ้นกันนะส่วนตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือลาเกียนอันเนี้ยก็จะเป็นมาริเดอร์วาลันนะฮะก็ร่างอาจจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ยกเว้นร่างสุดท้ายก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมว่าปมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคนอื่นแหละแค่เปลี่ยนฝั่งมาเป็นฝั่งกลานิวแทนนะครับน้องตัวเองโดนคิวไปเพราะว่าน้องตัวเองติดขนมความมืดนะฮะ แล้วก็นั่นแหละโดนคิวไปแต่พอน้องมันจะเลิกเนี่ยมันก็เลิกไม่ได้มันก็เลยโดนคิวแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับไปไอตัวของลาเกียนมันก็เข้าใจผิดก็เลยไป สู้กับตัวโชมะแล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นพวกกันเพราะว่าโชมะบอกว่าฉันไม่ได้ทำแต่พี่สาวเป็นคนทำนะฮะก็โอเคสุดท้ายก็แน่นอนครับก็แก้แค้นได้อะไรก็ว่าไปแต่ว่าผมว่าเรื่องราวของตัวลาเกียนมันดูมี Impact ดีนะแล้วก็ ตอนจบมันดูโดดเดี่ยวอ่ะน่าสงสารมันนะ จริงๆแม่งไม่น่าทำลายประตูเลยอ่ะสงสารชิบหายแล้วบอกเลยว่าคุณโซจิกะน่ารักมากนะครับ แล้วผมลืมไปมันมีอยู่ตอนหนึ่งอันนี้ขอ spoil เล็กน้อย ตัวคุณโซจิกะเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ happy อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะเป็นคนแบบร่าเริงแล้วมันจะมีพิษของกรานิวตัวหนึ่งก็คือพิษของไอ้ลาเกียนนี่แหละแต่พวกกลุ่มสโตบัคเนี่ยมันจะไปทดลองนะครับแล้วก็มาใช้กับพวกคนพอมันมีความสุขปุ๊บแล้วก็จะถูกเสกให้เป็นขนมนะฮะคุณโซจิกะเนี่ยคือโดนพิษนั้นนะครับทำให้ตัวเองร่าเริงแล้วก็โดนควบคุมนะลาเกียนก็เลยทำให้คุณโซจิกะเนี่ยกลายเป็นขนมนะครับและตอนหลังลาเกียนก็ใช้ยาแก้พิษของลุงเดนเด้นะครับ ทำให้คุณโซจิกะเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลาเกียนแม่งไม่รู้นะว่าคุณโซจิกะเนี่ยแม่งจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่า มันเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบว่า สรุปแม่งเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรเงี้ยแม่งฮาดีนะฮะตอนนั้นก็ตลกดีและตอนที่ซึ้งที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่ คุณปู่เดนเด้นะครับตุย น่าสงสารเนาะจริงๆถ้าอยู่อะวาเลนกับวาลันอะเผลอๆจะมีร่างอีกหลายร่างมากเลย จะเลิกยุ่งกับขนมความมืด หรือจะให้ฉันจัดการแกที่นี่ ถ้าพระเอกถ้าโชมะพูดคำนี้นะครับ บอกเลยว่าอย่าไปสู้กับมันหนีคุณเก่งขนาดไหนคุณก็แพ้นะฮะบอกเลยคำพูดต้องห้ามเจอคำนี้ทีไรนะครับโชมะชนะตลอด ต่อไปเรามาพูดถึงตัวร้ายบ้างนะฮะพวกกรานิวผมว่าดีไซน์ก็ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ดูแบบน่าจดจำนะฮะก็จะมีกลุ่ม สตาร์บัคสโตบัคนะฮะกลุ่มสโตบัคเนี่ยครอบครัวสโตบัคเนี่ยคือดูดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีดีไซน์ที่แบบน่าจดจำหน่อยนะครับครอบครัวนี้ก็จะเป็นตัวร้ายในช่วงแรกๆนะครับช่วงหลังก็จะเป็นประธานาธิบดีส่วนตัวผมว่าแม่งควรจบตั้งแต่ชนะประธานาธิบดีแล้ว แลงโก้แม่งไม่น่ามาเป็นตัวร้ายต่ออีกรอบนึงเลยนะผมว่ามันคือมึงสู้ไม่ชนะอยู่แล้วอ่ะ คือตอนแรกก็สู้กับพระเอกไปแล้วว่า แพ้ไปแล้วอ่ะแพ้ไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีอัพพลังอะไรมาเพิ่มนะแค่แบบรู้ว่าเฮ้ยฉันรู้ไต่กันหมดแล้วแล้วไงรู้หมดแล้วไงก็พลังมึงก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะสู้ได้แถมพระเอกตอนสู้กับพี่แลงโก้เนี่ยคือพระเอกยังไม่ได้ใช้ร่างที่กินหินเลยนะถ้าพระเอกแม่งกินหินไปแลงโก้คือแพ้ยังไงก็แพ้นะฮะขนาดใช้ร่างปกติยังชนะได้เลยนะครับเสียดายเนาะมันน่าจะแบบจบตั้งแต่ชนะประธานาธิบดีแล้วก็แบบตกลงกันฉันจะไม่ยุ่งแล้วกับขนมความมืดฉันจะเป็นคนดีแล้วก็นายส่งขนมมนุษย์มาให้ขายฝั่งนี้แล้วกันอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคเรามาต่อภาคหนุ่มมูวี่ศึกปราสาทขนมหวานนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ ภาคเนี้ยผมชอบที่พี่น้องตระกูลสโตบัคเนี่ยมาร่วมกันสู้นะฮะมันดูแบบว่า โชมามันมองแบบว่าเฮ้ย พี่แม่งแบบไม่ทะเลาะกันเว้ยแล้ว มันน่าจะสะอึกในใจเล็กๆอ่ะเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องที่ โชมะเนี่ยต้องการ มาตลอดเลยก็ว่าได้นะครับคือในภาคนี้มันจะเล่าแบบจักรวาลคู่ขนานนะแบบมีอีกจักรวาลหนึ่งที่คล้ายๆกับจักรวาลหลักอะไรงี้แต่ที่พี่สาวพูดว่ากล้าดียังไงมายุ่งกับน้องของฉันน้องเล็กฉันอะไรประมาณเนี้ย เนี้ยมันไม่ได้หมายถึงโชมะนะ มันหมายถึงจิ๊บกับชีต้านะครับเพราะว่าจักรวาลเนี้ยโชมะไม่มีตัวตนนะเพราะว่าแม่เนี่ย น่าจะแต่งงานกับมนุษย์ปกติไม่ได้แต่งงานกับ ตระกูลสโตบักนะครับ และอีกอย่างหนึ่งภาคนี้มันสามารถขยี้ปมแม่ของโชมะได้อีกนะแม่งก็ไม่ทำนะฮะผมก็งงเหมือนกัน ทำไมเขาไม่ทำวะแล้วปูมาทำไมแล้วบอกเลยตอนไอ้ตระกูลสตาร์บัคเนี่ยแม่งรวมกันเนี่ยแม่งเก่งมากนะครับแบบโหแม่งเป็นพี่น้องกันที่แบบต่อสู้กันเข้าขากันดีอ่ะ นะเสียดาย ถ้าในจักรวาลหลักแบบหรือว่ามันมีสักภาคหนึ่งอ่ะที่แบบ มีโชมะแล้วก็มีครอบครัวเนี่ยที่แม่งร่วมมือกันแบบสมบูรณ์อ่ะน่าจะสนุกนะบอกเลยว่าถ้าจักรวาลหลักนะถ้าครอบครัวสโตบัคเนี่ยมันร่วมมือกันตั้งแต่แรกแล้วก็กำจัดโชมะนะมันกำจัดได้ตั้งนานแล้วอันนี้คือแบบทะเลาะกันไงต่างคนต่างแบบไอ้นู่นไอ้นี่พี่แลงโก้แม่งก็โหยหาความรักแต่ก็ทำตัว ไม่ค่อยสนใจรุ่นน้องไม่ค่อยสนใจน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับและตัวร้ายภาคนี้บอกเลยว่าร่างสองนะโคตรเท่ร่างสองแม่งเท่จริงแบบแม่งเฟี้ยวมากอ่ะมันเท่มากอ่ะแล้วพลังก็คล้ายๆกับเวนอมนะครับโอเคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้รวมๆก็ดูได้เพลินๆนะครับมาสค์ไรเดอร์กาบุถึงพระเอกมันจะเรียกร้องกินขนมแม่งทุกตอนก็เถอะ